กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคทลายโรงงานเครื่องสำอางเถื่อน ส่งขายทั่วอีสานของกลางกว่า สี่หมื่น ชิ้นมูลค่ากว่า สอง ล้านพบโรงงานไม่มีใบอนุญาตผลิตเครื่องสำอาง วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพสั่งการพันตำรวจเอกวีรพงษ์คล้ายทอง นำกำลังทลายแหล่งผลิตเครื่องสำอางปลอมในพื้นที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นสามารถตรวจยึดของกลาง สามสิบแปด รายการ จำนวนกว่า สี่หมื่น ชิ้นมูลค่ากว่า สอง ล้าน บาท ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สืบทราบว่ามีผู้ลักลอบผลิตเครื่องสำอางปลอมในพื้นที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นโดยดัดแปลงบ้านพักอาศัยทำเป็นโรงงาน สินค้าจะถูกนำส่งขายในจังหวัดต่างๆทั่วภาคอีสาน จึงรวบรวมหลักฐานขอหมายค้นศาลจังหวัดชุมแพ เข้าตรวจสอบพบนางสาวจันยา สงวนนามสกุล อายุ ยี่สิบสาม ปีแสดงตนเป็นผู้ดูแล จากการตรวจค้นพบเครื่องจักรเช่นเครื่องปั๊มสกรีนฉลาก เครื่องหุ้มพลาสติก เครื่องซีลกล่องผลิตภัณฑ์ เครื่องยิงเลเซอร์วันเดือนปีที่ผลิต และเครื่องอบลมร้อนโดยพบเครื่องจักรกำลังกวนครีมเครื่องสำอางชนิดต่างๆ บางส่วนก็รอบรรจุลงตลับเพื่อรอนำส่งลูกค้าตามออเดอร์ เบื้องต้นพบโรงงานไม่มีใบอนุญาตผลิตเครื่องสำอางจึงตรวจยึดและอายัดของกลางดังกล่าวทั้งหมด พร้อมจับกุมนางสาวจันยาในข้อหาผลิตและขายเครื่องสำอางที่ไม่ปลอดภัยในการใช้ และขายเครื่องสำอางปลอม นำตัวส่งพนักงานสอบสวนบกปคบริษัทดำเนินคดี ด้านพลตำรวจตรีวิทยากล่าวฝากเตือนประชาชนว่าควรระมัดระวังและไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ควรตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนอย่าหลงซื้อ เพียงเพราะเห็นแก่ราคาสินค้าที่ถูกกว่าท้องตลาดหรือการอวดอ้างสรรพคุณที่ให้ผลเกินจริง เช่นขาวไวผอมเร็วเป็นต้นควรเลือกซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพ เช่นเครื่องสำอางอาหารเสริมและยาที่ถูกเกินกว่าปกติให้ระลึกไว้เสมอว่าท่านกำลังเสี่ยงต่อการตกเป็นเหยื่อการโฆษณาและได้ของปลอม ของไม่มีคุณภาพใช้แล้วอาจเกิดอาการแพ้และต้องสูญเสียเงินเพื่อรักษาผิวและสุขภาพในระยะยาว